ค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ FC วันนี้แม่น้องระดามาตามพ่อบุญนำพ่อบุญนำให้61พี่น้องเลขออก16พี่น้องเอ้ย เฮาก็ไปตามพ่อเพิ่นว่าพ่อเพิ่นฝันบ่พี่น้อง แต่ว่าสุดยอดอยู่เด้อค่ะเพิ่นให้61เลขออก16เขาทั้งสองคลิปเลยค่ะเดี๋ยวเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าพ่อ เพิ่นฝันบ่ตามต่อ17มกราคม69เด้อค่ะเด้อ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อบุญนำมื้อนี้มาตามพ่อบุญนำเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีครับ
เป็นจังได๋พ่อรวยบ่
ได้ อยู่พ่อได้ค่ากาแฟอยู่
บ่ได้ค่ะกาแฟบ่จ้าอุ้ยดีใจนำเด้อค่ะ
เออ มันทุนบ่หลาย
ดีใจนำเด้อค่ะพ่อบุญนำเพิ่นโชคดีอยู่เด้อค่ะ เป็นหยังคือได้มาตามพ่อบุญนำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขที่ผ่านมาของพ่อบุญนำเลขเพิ่นบ่หลายตัวเด้พ่อ
อืม
พ่อให้หนูมาเนาะค่ะนี่เด้อ
แรกกับโค้งสุดท้าย
คลิปแรกเพิ่นให้หนูค่ะพ่อบุญนำ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันมันว่าพ่อมื้อนั้นฝัน
ฝันว่าถือเขาแท่งแล้วก็จับได้ อายุมันก็61พอดีนะ
จ้า เพิ่นว่าอายุ61ถ้าขึ้นแต้มก็คือ71เนาะพ่อ
เออ ให้ขึ้นลงอืม
ถ้าลงก็คือ 51ถ้าผู้ใดอยากเล่น3โต้พ่อเพิ่นบอก561พี่น้อง
อืม
เลขออกวันที่2มกราคมออก16พี่น้องก็ถือว่าถูกไหมค่ะออกตัวกลับซื่อๆ
อืม ให้ซื้อขึ้นซื้อลงอาศัยว่า หนึ่งมันอยู่แล้วนะเพราะว่ามีด
จ้า
อืม
รู้ว่าแม่แม่ FC โชคดีบ่อยากสอยขากาแฟเพิ่นกะ ติดต่อแม่น้องกระดาโดยตรงเลยเด้อค่ะ 0969319462 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เลยเด้อค่ะเด้อแต่ถ้าบ่โชคดีก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อเพราะว่าเลขพ่อก็บ่ได้เข้ามาหลายงวดแล้วถ้าเฮาสิเว้าความเป็นจริงเนาะพ่อเนาะ
อืม แล้วโค้งสองโค้งสุดท้าย
แม่แล้วก็ คลิปของพ่อบุญนำเขาสองคลิปเลยเด้อค่ะ คลิปแรกเพิ่นก็ให้61มาคลิป2ไหมค่ะคลิป2ของพ่อบุญนำโค้งสุดท้ายไหมจ๊ะเพิ่นก็ยังให้ยืนยัน
ท้าย
เลข ตัวเก่าตัวเดิมเด้อค่ะเลข61
ขนาด
71 51
ขนาดไปขอเลขต้นไม้ได้หาหนึ่งก็ยังให้คงไว้อยู่
แม่นบ่จ๊ะ
เออ
เพิ่นก็ให้เน้นเด้อค่ะเพิ่นก็มันก็ออกตัวเน้นเด้อค่ะเพิ่นให้61 51มันออก16พี่น้องมันก็ออกตัวเน้นบ่รู้ว่าแม่ๆ FC โชคดีบ่อยากเป็นกำลังใจให้พ่อเพิ่นมีกำลังใจแบบฝันเนาะพ่อเนาะ
อืม
เพิ่นฝันแบบนี้ก็ติดต่อแม่น้องระดาเด้อได้เด้อค่ะเด้อติดต่อแม่น้องระดาโดยตรงนี่ค่ะ096นี่เด้อค่ะเบอร์โทร 0969319462 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์แต่บ่รู้ว่าพ่อเพิ่นฝันบ่ฝันบ่รู้เด้อค่ะเพราะว่าแม่น้องดาก็มาปั่นวิวเพราะว่าเลขพ่อเพิ่นก็เข้าไหมค่ะเผื่อแม่แม่ FC จะได้รู้ว่าพ่อบุญนำ
ละ
งวดนี้เข้า
คันฝันดีอดบ่อยู่ดอกก็บอกคือเก่าอะล่ะเออ
แม่นบ่จ้ะ ฝันไปพ่อ
เออบ่ทันได้ฝัน
จ้า ถ้าฝันก็คือยืนยันให้คือเก่ามันบ่ค่ะ
ให้คือเก่าดอก
บ่หวงมันบ่พ่อ
บ่แพงดอกเรื่องโชคเรื่องลาภนี่
อืม จ้า
จักมันสิได้บ่ได้เราก็บ่รู้จัก
แม่นจ้ะเป็นแค่แนวทางเนาะพ่อเนาะ
ผู้ใดก็ต้องการอยากมีโชคมีลาภหมดล่ะ
แม่นแม่นค่ะ
ยิ่งสมัยซุมื้อนี้การทำมาหากินก็ ยากลำบาก
ก็เป็นแค่แนวทางบ่มีผู้ใดรู้เนาะพ่อว่าเลขสิออกตัวใด
อืม อืม
มักก็ซื้อบ่มักก็บ่ต้องซื้อเนาะพ่อหรืออาจจะไป
อืม อืม
ตรงใจเลขที่แม่ๆ FC มีอยู่แล้วก็เฮาก็ไปซื้อเพิ่มได้
นั่นละ คันฝันดีหือจั่งใดก็อดบ่อยู่ดอกบอกคือเก่า
จ้า
อืม
เพราะว่าหนูมานี่หนูก็อยากมา
อืม
ให้แม่ๆ FC รู้ว่าเลขของพ่อบุญนำนี่เข้าเด้อแม่ๆ
อืม
FC งวดนี้เดี๋ยว
อืม
เพิ่นก็จะได้ติดตามพ่อไว้ไหมคะ
แต่คันเป็นที่ผ่านมาถ้าได้เข้างวดหนึ่งแล้วก็ บ่อยู่แล้วล่ะบ่ขาดแล้วล่ะ
ว้ายเว้า
เออ
ไปตา
อืม
มันแถบเอาฟ้าวฝันเด้อพ่อเด้อ
เออ พอมีทุนแล้วก็สิจัดไปอยู่นั่นแหล้ว
จ้า
เออ
โอ้ยดีใจนำเด้อค่ะ
มีทุนแล้ว
แต่ว่าเลขอันอยู่ในคุ้มอยู่ในแถวบ้านโน่นนะก็จะบ่หลับเลยค่ะ16กับ60นะหนูบ่รู้ว่าเลขหยัง
กลุ่มนี้เขารับหมดนั่นแหล้ว
อืม
บ่มีเครื่องราคาจักตัวเลขหลักหนึ่ง
จ้า
มี05เท่านั้นกับไอ้26ไอ้39อิหยังนี่แม่นอยู่เลขพ.ศ.เขาเจ้านั่นอยู่
อืม 69ยังเขาเจ้าอั้นบ่ค่ะเขาเจ้าบ่รับ
เขาก็มาหลบกินหน่อยๆแล้ว
จ้า
อันละถ้าฝันดี ก็มาแบ่งปันอีกคือเก่าล่ะแนวทาง
จ้าอาจจะได้ก็ขอบคุณพ่อบุญนำหลายๆเด้อก็ที่ให้แนวทางถ้าแม่ๆผู้ใดโชคดีอยากสอยขาน้ำขาไฟหรือขากาแฟพ่อบุญนำก็ติดต่อแม่น้องกระดาโดยตรง
เออ
0969319462 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ มาเด้อค่ะแม่ๆ FC มาเก็บหมากกระทันเด้อจ้ะเด้อ เก็บหมากกระทัน หมากกระทันปูเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นปลูกไว้พี่น้องเด้อ เพิ่นปลูกไว้ให้ลูกหลานแล้วมาเก็บกินมาจ้ะ นี่ แมงดาสิกองไว้นี่ หมากกระทันธรรมชาติเด้อค่ะเด้อบ่ได้ฉีด อีหยัง เด็ด แต่มันก็สิมีหนอนแหน่เด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ฉีดอีหยังเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะแมงดาสิเก็บไว้ หมากกระทันใหญ่เด้อค่ะ หมากกระทันใหญ่ๆหวานๆเด้อค่ะแม่ๆ FC หวานพร้อม นี่เด้อค่ะ มันเน่าเห็นบ่จ๊ะ เฮาบ่ได้ฉีดหยังเนาะจ้ะเนาะมันก็สิเน่า ต้องเก็บประมาณนี้มันจังสิบ่เน่าแม่จ้ะ มากระทันคนไทยเรียกพุทรา อีสานเรียกหมากกระทันเด้อค่ะเด้อ ต้นต่ำๆอีกเด้อค่ะ ปีใดปีใดก็พากันมาเก็บเอาเลยจ้ะเนี่ย แมงดาก็บ่ได้เตรียมพร้อมมาเนาะจ้ะบ่ได้ใส่ฮอดนั้น ถุงยาง ต้นต่ำไก่ก็ยังมาจิกไหมคะ ไก่ก็ยังมาจิกเลยนะ เมื่อกี้เป็นนางน้ำพี่น้องเอ้ยจนหลองโกยๆเลย เป็นนางน้ำ จะเห็นบอกบางอย่างมันก็เพิ่นบ่ได้สีดอีหยังไหมคะมันก็สิเน่า แต่ว่าหวานหวานเด้อค่ะ รสชาตินี่หวาน แต่เสียอย่างเดียวมันสิมีหนอนแหน่เด้อค่ะ มันจะมีหนอนแหน่ เพราะว่าปลูกเข้าบ่ได้สีดเนาะค่ะเนาะบ่ได้สีดหยังมันก็เลยเนี่ย จ้ะพอแล้วเก็บเอาหน่อยหนึงจ้ะ พี่น้องเอ้ยทางไปถ่ายคลิปพี่น้องคุณนะ ทางไปถ่ายคลิปบ้านแม่น้องกระดาพี่น้อง ถ่ายตามหายตามหน้าก็เป็นประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง เอาคำมาเพิ่นก็พระเจ้าก็ไล่งัวพี่น้องไล่งัวเข้าบ้านพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย คำมาแรงมากอะ ทางนี้ก็เข้าพี่น้องเอ้ยนี่ เข้ากันนี่ กลางเดือนหน้าก็สิได้เกี่ยวเก็บเกี่ยวหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เริ่มเรื่องหมดแล้วพี่น้อง เริ่มเรื่องหมดแล้ว FC เอ้ย